ท่านผู้ชมคะรายการพลังงานวันนี้นะคะเราก็จะมาสนทนากันนะคะในเรื่องของพลังงานหลากหลายด้านด้วยกันและก็สำหรับผู้ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะท่านก็เป็นอธิบดีนะคะกรมพลังงานกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานนะคะท่านอธิบดีธรรมยศศรีช่วยเดี๋ยวสักครู่เราจะมาสนทนากับท่านค่ะ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท
ท่านผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะท่านอธิบดีธรรมยศศรีช่วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามท่านอธิบดีธรรมยศนะคะเกี่ยวกับเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของแผนพัฒนานะคะการผลิตพลังงานไฟฟ้าของไทยเรานะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเรามีการวางแผนยังไงบ้างคะ
ก็ แผนพัฒนาอันนี้ก็คือเป็นแผนพัฒนาพลังงานทดแทนฉบับปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
เรามีการตั้งเป้าในเรื่องของการที่จะกำหนดว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเป็นแผน
ค่ะ
สิบ ปีก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราจะมีการใช้ พลังงานทดแทนแทนพลังงานฟอสซิลเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะใน
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะประกอบด้วยพลังงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนแล้วก็เป็นพลังงานจาก biofuel ใน ภาคขนส่งก็คือเอทานอลกับไบโอดีเซลซึ่งรวมแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ เรามีการตั้งเป้าในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าถึงปี หกสิบสี่ ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เมกะวัตต์เศษๆแต่นั่นเป็นรูปแบบของอะไรนะฮะ ของกำลังผลิตติดตั้งแต่ในเชิงของพลังงานก็คือตัวเนื้อ energy เนี่ยก็จะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะตัวเลขดูเหมือนจะมาก
เพิ่มจากปกติของเราใช่ไหมคะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการใช้พลังงานไฟฟ้าเราจะสนับสนุนให้มีการผลิตจาก พลังงานทดแทนในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซล่าซึ่งเป็นที่นิยมชมชอบของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานลมพลังงานจากไบโอมาสนะฮะไบโอแก๊ส
ค่ะ
รวมถึง พลังงานจากพืชพลังงานด้วยนะก็คือรวมแล้วถึงปี หกสิบสี่ เนี่ยตั้งเป้าไว้ หนึ่งหมื่นสามพัน เศษเศษเมกะวัตต์ครับ
ก็คือในเรื่องของเป้าหมายที่เราตั้งไม่ใช่เป้าหมายที่ยากเกินกำลังเราใช่ไหมคะท่าน
จริงๆก็ไม่ได้ยากฮะในเชิงของศักยภาพหรือ วัตวัตถุดิบวัสดุต่างๆที่จะมาผลิตพลังงานเนี่ยบ้านเรามีเหลือเฟือ
อืมค่ะ
อยู่ที่ สิ่งที่รัฐ จะกำหนดในเรื่องของมาตรการจูงใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รับซื้อไฟฟ้าด้วยอัตราพิเศษ
ค่ะ
ในรูปแบบ adder เดิมที่มีอยู่หรือว่าเป็นเป็น รูปแบบใหม่คือ Feed-in Tariff ซึ่ง ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติทางที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบในหลักการว่าต่อไปนี้เนี่ยการรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยจะเปลี่ยนจากโหมด adder เดิม มาเป็น Feed-in Tariff ซึ่งเข้าใจว่าก็จะมีการกำหนดทุกชนิดประเภทเชื้อเพลิงพลังงานว่าประเภทไหนเราจะรับซื้อด้วยอัตรา Feed-in Tariff เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ นี่คือเป็นมาตรการจูงใจที่สำคัญนะนอกเหนือจากเรื่องของมาตรการตรงนี้แล้วทางภาครัฐยังมีมาตรการสนับสนุนอย่างอื่นอีกไหมคะท่านคะ
ใช่ครับ ก็ในเรื่องของ การสนับสนุนอื่นๆก็เราจะมีมาตรการ เรื่องงานทาง วิชาการข้อมูล ของแหล่งพลังงานไม่ว่าจะเป็นแผนที่ข้อมูล พลังงานแสงอาทิตย์แผนที่ลมนะฮะแผนที่ศักยภาพข้อมูลศักยภาพของประเภทเชื้อเพลิงพลังงานต่างๆนั่นคือรูปแบบของการ ให้ข้อมูลในเชิงของการส่งเสริมเอกชนที่จะมาลงทุนแต่
ค่ะ
นอกนั้นเนี่ยก็จะมีรูปแบบของการสนับสนุนเรื่องของ เงินให้เปล่าใน
อืม
รูปแบบของการพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อในใช้ใช้ในชุมชนอย่างเช่น
ค่ะ
เราให้การสนับสนุน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในชนบทในการ พัฒนาระบบอบแห้งอันนี้คือนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้เป็นพลังงานความร้อนเพื่อใช้ในในธุรกิจธุรกรรม ในด้านการเกษตรในด้านการทำกิจกรรมในธุรกิจขนาดย่อมนะฮะเรื่องของการให้เงินสนับสนุนในการพัฒนาระบบน้ำร้อน ร่วมนะฮะใช้ในกิจการที่จะต้องมีการใช้น้ำร้อนอันนี้เราอาจจะมีเงินให้เปล่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับการสนับสนุนเงินจาก กองทุนเพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานด้วยครับ
อืมค่ะ
อันนั้นก็คือไม่ได้ผลิตไฟนะฮะทุกคนพอคิดว่าเรื่องพลังงานทดแทนเนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องไฟฟ้าอย่างเดียวก็อย่างที่ผมเรียนแต่ต้นว่า พลังงานทดแทนเนี่ยมันมีทั้งไฟฟ้า ความร้อนในรูปแบบต่างๆเรื่องของอบแห้งเรื่องของการทำน้ำร้อนเรื่องของพลังงานจากเชื้อเพลิงชีวภาพไบโอฟิลนะฮะเอทานอลไบโอดีเซลอะไรทำนองนั้น
ค่ะ ค่ะคือถ้าเกิดดูตามโครงสร้างของแผนพัฒนาพลังงาน ยี่สิบ ปีอย่างที่ว่านะฮะเรามีทั้งมาตรการจูงใจ
ครับ ครับ
มีมาตรการสนับสนุนนะฮะจากสองมาตรการที่เราแบ่งเป็นหมวดใหญ่ๆแล้วนะ
ครับ อืม
ในภาครัฐเองเนี่ยเรามีการเตรียมการของเรายังไงบ้างคะท่านคะที่จะทำให้แผนเนี่ยดำเนินการไปได้อย่างที่เราตั้งไว้
เราก็มีการ กำหนด ยุทธศาสตร์นะฮะในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อน เรื่องเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วง ระยะเวลาจากนี้ไปเนี่ยเราจะ มีการกำหนดเรื่องของ โซนนิ่ง เรามีการศึกษาศักยภาพของประเภทเชื้อเพลิงพลังงาน ว่ามันมีอยู่ในท้องที่ใด
อืมค่ะ
นะฮะในอดีตเนี่ยเรามีการกำหนดเป้าเฉยๆว่าโซล่าเราจะซื้อ สองพัน เมกะวัตต์สมมุติแต่เราไม่เคยบอกว่าไอ้ สองพัน เมกะวัตต์ที่ว่าเนี่ย
จะเอามาจากไหน
จะสามารถพัฒนาที่ไหนบ้างเพราะ
อืม
อย่าลืมว่า ผลิตไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันต้องจ่ายเข้าสู่ระบบ จำหน่ายหรือระบบส่งของการไฟฟ้า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นเจ้าของระบบส่ง การไฟฟ้าภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวงซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบจำหน่ายเนี่ย ความพร้อมของระบบทั้งสองระบบเนี่ยจะต้องมีความพร้อมในการที่จะรับพลังงานไฟฟ้าที่เราไปสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะศึกษาศักยภาพของแหล่งพลังงานแต่ละประเภทแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการศึกษาถึงความพร้อมจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นสภาพปัจจุบันสภาพในอนาคตว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยเรามีสภาพสายส่งที่จะพร้อมรับเอาพลังงานเหล่านั้นด้วยได้หรือไม่เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปเนี่ยนอกจากจะมีการปรับแผนปรับเป้าปรับระยะเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
คงทราบว่ากระทรวงพลังงานกำลังขับเคลื่อนเรื่องแผนพลังงานใหม่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีกำหนดเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยในเรื่องของ แผนพลังงานทดแทนก็จะมีเรื่องของโซนนิ่งเข้ามาด้วย โซนนิ่งของระบบส่งโซนนิ่งของศักยภาพของแหล่งพลังงานทดแทนเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าในห่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะส่งเสริม ในเรื่องของการผลิตประเภทพลังงานแต่ละประเภทไม่ว่าลมแสงอาทิตย์ไบโอแมสไบโอแก๊สพืชพลังงานเนี่ย จะให้ความสำคัญ ที่ไหนอย่างไรปริมาณเท่าไหร่นะฮะนั่นคือคือยุทธศาสตร์ในเรื่องของวิธีการในการส่งเสริมเพื่อให้เกิดความชัดเจนไม่เป็นภาระกับรัฐไม่เป็นภาระกับอะไรนะ
ค่ะ อืม ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการซึ่ง
แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยอืม
บางครั้งเนี่ย เกิดประโยชน์สูงสุดไม่เป็นภาระกับผู้ใช้ไฟเป็นสำคัญเพราะบางครั้งเนี่ยเราไปส่งเสริมในเรื่องของการผลิตพลังงาน
ค่ะ
จากแสงอาทิตย์แล้วไป
ค่ะ
ส่งเข้าไปในระบบซึ่งไม่มีความพร้อม เวลาจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยในพื้นที่เนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ใช้
ระบบนี้อืม
พลังงานไฟฟ้าเนี่ยตรงนั้น ไฟส่วนที่เหลือจากการผลิตเกินจากความต้องการเนี่ยมันก็จะไหลย้อนเข้าไปสู่ระบบ
ค่ะ
ส่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำให้เกิด การสูญเสีย
อืม
การสูญเสียที่ว่านั่นก็เป็นเป็นพลังงานซึ่ง
เสียดาย
รัฐจะต้องซื้อด้วยอัตราซึ่งสูงกว่าปกติซึ่งไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย
อืม
นอกจากจะศึกษาเรื่องศักยภาพของแหล่งพลังงานมันก็ต้องดูความพร้อม ของ ระบบโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจะเรียกภาษาสวยๆนะ
ค่ะค่ะ
ว่ามันมีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรนะฮะ
อืมค่ะฟังท่านอธิบดีธรรมยศพูดแล้วน่าสนใจนะดิฉันเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทุกท่านนะคงมีคำถามเหมือนดิฉันนะคะว่าเอ๊ะที่ท่านพูดเปิดประเด็นมาเนี่ยอยากจะรู้จังเลยว่าพื้นที่ไหนนะเหมาะสำหรับที่จะส่งเสริมพลังงานในด้านไหนอยากจะรู้จังเลยว่าพื้นที่จังหวัดภูมิภาคที่เราอยู่เนี่ย
นะฮะ ครับ อืม อืม
ส่งเสริมในด้านไหนนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันค่ะ
อืม
ป่า เติบโตได้ด้วยความร่วมมือจากคนไทยทุกคน ที่ได้ให้ความรู้ ให้แนวคิด และแบ่งปันภูมิปัญญาจากท้องถิ่น จนเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่มีพลังในการสร้างผืนป่าให้เติบโต เป็นที่พึ่งพิง ให้ทุกชีวิต บนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้สถาบันปลูกป่าปตท.
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะท่านผู้ชมคะเรายังสนทนากันกับท่านอธิบดีธรรมยศนะฮะเรียนถามท่านต่อเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะที่บอกว่าเราจะต้องดูว่าพื้นที่ไหนเหมาะสำหรับส่งเสริมพลังงานประเภทไหน
ครับ ครับ อืม อืม
นะฮะดูโครงสร้างพื้นฐานประกอบด้วยนะฮะทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตต่างๆท่านอธิบายยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะอย่างภาคกลางมีไหมน่าจะเป็นพลังงานยังไงภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้
ภาคกลางเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มัน มีความต้องการการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยสูงกว่าภาคอื่นๆแต่ในทางกลับกันเนี่ย
ใช่
พื้นที่ภาคกลางไม่ได้เป็นพื้นที่ซึ่งสามารถที่จะตั้งโรงไฟฟ้าได้
อืม
เนื่องจากมันเป็นแหล่งของ ที่อยู่อาศัยชุมชนที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งธุรกิจแล้วอาจจะยังมีข้อจำกัดในเรื่องภาระทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็น พระราชบัญญัติผังเมืองของกรมโยธา
ค่ะ
มีความต้องการไฟฟ้าสูงแต่ผลิตไฟฟ้าน้อยเพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้ในการพัฒนาไฟฟ้า ก็น่าจะมาจากโซล่าเพราะความต้องการในช่วงเวลาเวลากลางวันในกรุงเทพเนี่ยมีการใช้ไฟสูง
ค่ะ
นะฮะ โซล่าเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าในช่วงระยะเวลากลางวันเท่านั้น
อ่า
ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะนำเสนอให้ผู้บริหารอันนี้เป็นความคิดของผมนะฮะว่า
ค่ะ
วันข้างหน้าตรงนี้เนี่ยยังมีศักยภาพในเชิงของความต้องการการใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
เนื่องจากกรุงเทพเนี่ยแน่นอนไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า ในช่วงระยะเวลากลางวันเนี่ยมีการใช้ไฟฟ้าสูงมากนะฮะแหล่งผลิตไฟฟ้ามีน้อย ระบบโครงสร้างพื้นฐานก็คือระบบ จำหน่ายของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยยังมีพื้นที่เพียงพอที่จะสนับสนุนในการ ให้ผู้ประกอบการเนี่ยมาลงทุนโดยเฉพาะเรื่องของ solar rooftop เพราะ เมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย solar rooftop เนี่ย เราเปิดสองร้อยเมกะวัตต์
ค่ะ
ส่วนหนึ่งร้อยเมกะวัตต์แรกก็เป็นหนึ่งร้อยเมกะวัตต์ที่สนับสนุนผู้ประกอบการอ่าไม่ใช่สิฮะ ของของที่อยู่อาศัยที่ไม่เกินสิบกิโลวัตต์นะฮะ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยยังเหลือพื้นที่อีกเยอะ แต่ในขณะที่ อีกหนึ่งร้อยเมกะวัตต์สำหรับอาคารธุรกิจขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ไม่เกินหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยมีคนเสนอเข้ามาจนล้นหนึ่งร้อยเมกะวัตต์นะฮะแต่ว่า ในห้วงระยะเวลานั้นคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยกำหนดตัวเลขที่จะรับซื้อไว้แค่หนึ่งร้อยเมกะวัตต์เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ด้วยความต้องการที่ ยังมีอยู่ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของการไฟฟ้านครหลวงเรื่องของความพร้อมของผู้ประกอบการ ที่จะ ประกอบกิจ
รองรับค่ะ
ธุรกรรมด้านนี้นะเรื่องของ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการลด ความสูญเสียจากการที่กรุงเทพมหานครเนี่ยต้องรับรับกระแสไฟฟ้าจากต่างจังหวัดเข้ามาอย่างที่ผมเรียนว่า กรุงเทพไม่ได้เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าแต่ว่ารับเอาไฟฟ้าจาก
ผลิต
จากชนบทจากภูมิภาคอื่นๆเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ
กรุงเทพเนี่ยสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ด้วยตัวเอง ไฟฟ้าที่ วิ่งมาจากไกลๆไหลมาจากไกลๆต้องผ่านระบบส่งของการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตตรงนี้ก็จะลดความสูญเสียไปได้มากครับ
อืมค่ะในเรื่องของการลดการสูญเสียนี่เรายกตัวอย่างแค่ภาคกลางนะหลายคนบอก
ครับผม
ผมอยู่อีสานน่ะอีสานเหมาะกับ
อืม
ไฟฟ้าหรือว่าเหมาะกับพลังงานแบบไหนครับท่านอธิบดีครับ
อีสานเนี่ยนะฮะ ห่วงระยะเวลาปัจจุบันเนี่ยเราค่อนข้างมีปัญหาข้อมูลจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้าภูมิภาคมีมีปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานคือระบบส่งและระบบจำหน่ายมากแต่ในขณะที่ศักยภาพในเรื่องของพลังงานธรรมชาติเนี่ยยังมีอีกมาก ไม่ว่าโซล่าไม่ว่าจะเป็น พลังงานจากพืชการเกษตรนะฮะพืชเกษตรพืชพลังงานเนี่ยอันนี้ก็ ห่วงระยะเวลาต่อไปเนี่ย ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยเขาจะมีการ จัดทำแผนพัฒนาระบบส่งและระบบจำหน่ายเพื่อให้รองรับพลังงานซึ่ง เราได้มีการศึกษาศักยภาพว่าในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ย มีศักยภาพยังไงเราก็จะมีแผนของเราอยู่แล้วว่า จาก ปีไหนไปถึงปีไหนเนี่ย มันจะ มีความพร้อมในเรื่องของสายส่ง ทางภาคเหนือก็เช่นเดียวกันมีศักยภาพเรื่องแหล่งไบโอแมสซึ่ง เป็น ผลผลิตเหลือใช้นะฮะจากการเกษตรเนี่ยก็นำมาทำเป็นเชื้อเพลิง ที่ผลิตไฟฟ้าได้อันนี้เราก็มีแผนของเราอยู่นะฮะแต่ว่าในช่วงต้นก็ยอมรับว่า ด้วยระบบส่งระบบจำหน่ายที่มีอยู่เนี่ยในระยะเวลาที่สั้นด้วยการจัดลำดับความสำคัญที่เราเรียกว่า merit order เนี่ยความหมายของ merit order ก็คือว่า รัฐเนี่ยจะให้ความสำคัญ นะฮะในการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจาก ชนิดเชื้อเพลิงพลังงานซึ่งมีต้นทุน ถูกที่สุดหมายถึงเป็นภาระกับรัฐที่น้อยที่สุดแล้วก็มีแหล่งของเชื้อเพลิงที่ยังมีอยู่นะฮะเรื่องของขยะนะฮะก็จะเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเรามองว่าการเอาขยะมาเป็นพลังงานเนี่ยเป็นวิธีการในการกำจัดขยะ อย่าไปมองว่า เอ่อเราเอาขยะมาเป็นพลังงานแต่เราเอา เรื่องของการทำพลังงานไปกำจัดขยะนะฮะอันนี้ก็ยัง จะมีแผนที่จะสนับสนุนตรงนี้เนี่ยทาง กระทรวงมหาดไทยก็ดีทางกระทรวง อะไรนะฮะทรัพยากรธรรมชาติก็ดีร่วมกับกระทรวงพลังงานที่เรากำลังจัดทำแผนโครงการนำร่องสำหรับ โครงการผลิตไฟฟ้าด้วยขยะนะฮะ
ค่ะ
หรือการกำจัดขยะด้วยการเอามาทำพลังงานถ้ามองแบบนี้แล้ว
ค่ะ
น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าครับ
นี่ก็คือในส่วนของตัวแผนที่เราจะดำเนินการนะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่เห็นนะครับว่าเวลาที่เรามีแผนทุกแผนมันก็จะต้องมีตัวชี้วัด
อืม
มีการประเมินมีการติดตามตรงนี้วางแผนไว้ยังไงบ้างคะท่านคะ
อืม ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะส่วนราชการเวลาทำงานเนี่ยก็จะมีการกำหนดตัวชี้วัดโดยกพรอยู่แล้วนะเรามีการกำหนดตัวเลขว่า
ค่ะ
แต่ละห้วงระยะเวลาเนี่ยเราจะมีการ
ดำเนินการ
กำหนดเป้าว่าในแต่ละปีจะมีผลสำเร็จจากการ พัฒนาพลังงานทดแทนอย่างกรณีของพลังงานทดแทนเนี่ยที่ผ่านมาก็มีการกำหนดตัวเลขว่าในปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เราจะต้องผลักดันให้มีการใช้พลังงานทดแทนเนี่ยที่เรากำหนดปีหกสี่เนี่ยเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเนี่ยต้องได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
อืม
ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยหมายถึงค่ากลางแต่ว่าค่าสูงสุดก็ อาจจะไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรตรงนี้ครับผม
อืมค่ะ นี่คือตัวชี้วัด
ใช่ครับ
นะฮะแล้วในประประมาณการดำเนินการเพื่อติดตามผลนะฮะ วางแผนการติดตามผลยังไงบ้างคะท่านคะ
จริงๆเรื่องของการติดตามผลก็มีคณะ อนุกรรมการประเมินผลของกองทุนอยู่แล้วในส่วนหนึ่งในส่วนของพอพอเองก็แน่นอนนะฮะก็จะต้องมีการประเมินผลความสำเร็จนะฮะวันนี้เนี่ย
ค่ะ
รัฐเนี่ยไม่ใช่เพียงจะส่งเสริม ให้กับอะไรนะฮะเอกชนที่จะมาลงทุน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐก็มีการ ส่งเสริมให้หน่วยราชการพื้นที่ส่วนราชการที่มีศักยภาพที่จะ มีการพัฒนาเอา อะไรนะฮะพลังงานธรรมชาติซึ่งมีอยู่โดยรอบของส่วนราชการนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของพื้นที่ที่มีพร้อมที่จะตั้งระบบโซล่า เรื่องของการ
อืม
กำจัดขยะมาทำเป็นพลังงานอันนี้ก็มีการดำเนินการแล้วก็จะมีการ ติดตาม การดำเนินการเพื่อให้เกิดผลในภาคเอกชนเนี่ยเรื่องของการประเมินเนี่ยคงไม่มีปัญหานักเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่จะต้องผลักดันให้ประสบความสำเร็จในเชิงของธุรกิจอันนั้นรัฐคงไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากแต่ว่า
ค่ะ ไม่ต้องไปเร่งรัดเขาไม่ต้องไปดูแลมากอืม
ในส่วนราชการด้วยกันที่เราใช้ทรัพยากรของรัฐไม่ว่าจะเป็นงบประมาณก็ดีไม่ว่าจะเป็น
ทุกอย่าง
กำลังคนกำลังบุคลากรก็ดีอันนี้อาจจะต้องมีการติดตาม เพื่อให้เป็นไปตามแผนที่ นโยบายที่รัฐให้การสนับสนุนไปครับผม
ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็คือให้ประชาชนมั่นใจนะคะว่าในการดำเนินงานของภาครัฐเนี่ยคุ้มค่าและก็สมประโยชน์มากที่สุดนะคะเพราะว่าในส่วนของภาคพี่น้องประชาชนเองก็ห่วงในเรื่องของพลังงานเหมือนกันนะฮะแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องของพลังงานเนี่ยหลายคนให้ความสนใจนะคะเพราะว่าพลังงานทดแทนโดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์นะกระแสกำลังมาแรงมากแล้วก็ยิ่งมีข่าวบอกว่าพลังงานกำลังจะหมดไปประเทศไทยไม่มีพลังงานของตัวเองนะฮะหลายคนก็จะมีคำถามว่าภาครัฐทำอะไรอยู่บ้างนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะท่านผู้ชมครับเราจะขออนุญาตสนทนากับท่านอธิบดีธรรมยศอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าภาครัฐนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเนี่ยดำเนินการอะไรบ้างเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าเราจะมีพลังงานใช้แน่นอนนะคะสัปดาห์หน้ามาติดตามกันค่ะสัปดาห์นี้ต้องขอบพระคุณท่านอย่างสูงเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายของรายการพลังงานวันนี้ค่ะ กับช่วงพากินเที่ยวทั่วไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีเมนูเด็ดค่ะ มานำเสนอกันอีกแล้วล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้จิ๊กก็อยู่ที่ร้าน Wish Oyster Bar and Restaurant ค่ะ และที่อยู่ข้างๆค่ะ คุณเอสเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเมนูเด็ดมาแนะนำค่ะ คุณเอส เป็นเมนูอะไรเอ่ย
วันนี้เราง่ายๆเลยนะครับ เราทำเฟรนช์ฟราย แต่เราจะเรียกว่า Texan French fry นะครับ จากเท็กซัส
อืม
มันก็เป็นอะไรที่ไม่ยากนะครับ คือว่าถ้าไม่ทอดเฟรนช์ฟรายเองที่บ้าน
ค่ะ
ไปซื้อเฟรนช์ฟรายสำเร็จรูปมานะครับ ที่เขาทอดเสร็จแล้วนะครับ แล้วเรามาปรุงแต่งให้ จะออกมาอร่อยกว่าอีกเยอะเลยครับ
โอ้เริ่มอยากเห็นอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าจะออกมาเป็นแบบรสชาติสไตล์ไหน
ครับ
งั้นตอนนี้เรามีเฟรนช์ฟรายแล้วนี่ไงโอ้โห
อ่าครับ
นี่เนี่ยนะคะคือถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากจะทอดเองก็ไปซื้อข้างนอกก็ได้
ซื้อข้างนอกฮะ
หรือถ้าถ้ามั่นใจว่าฝีมือดีทอดเองแน่นะคะ
ก็อันแรกนะครับ เราจะทำ ซอสก่อนนะฮะ ก็คือเป็นซอสที่เราจะมาจิ้มกินนี่แหละครับง่ายๆเลยนะครับเราเรียกว่า
ค่ะ
ranch sauce นะครับก็เป็น
อืม
ซอสแบบสไตล์เท็กซัสนะครับ
ค่ะ
เราเขาเอาไว้ทานจิ้มเล่นๆกับเฟรนช์ฟรายเอาไว้จิ้มกับขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะครับรสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆอร่อยๆนะครับมันๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะครับส่วนผสมก็จะมี
ค่ะ ได้
เอ่อเมยองเนสนะครับ เอ่อครีมเปรี้ยวที่เขาเรียกว่า sour cream นะครับ แล้วก็เอ่อ caper นะครับ กระเทียม เกลือพริกไทยนะครับ แล้วก็เท่านี้เลยอ๋อโทบาสโกซอสขาดไม่ได้นะครับจะให้รสเผ็ดนิดๆนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเอาเลยนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ก็เอาเมยองเนสนะครับ ใส่ลงไปใน ชามนะครับ อย่างละส่วนนะครับเท่ากับ ครีมเปรี้ยวนะครับ sour cream นะครับ caper นะครับ กระเทียมนะครับชอบกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะนะครับ ง่ายมากเลยเกลือพริกไทยนะครับ นะครับอ่าทาบาสโกซอส
วันนี้เราจะมาเพิ่มรสชาตินะคะปกติทานเฟรนช์ฟรายธรรมดาก็จะรู้สึกเบื่อแล้วนะ
ถ้าชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
มันจะออกเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนะครับ นะครับก็ คลุกให้เข้ากันนะครับ ที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับเราทำไว้เยอะไปเก็บใส่ตู้เย็นไม่ได้นะครับเพราะว่าเออ มันเป็นอะไรที่แบบว่า มาจากขวด <laughs> มีมีสารกันบูดไว้เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้น
ชิมหน่อยนะครับ
ทำเก็บไว้ได้เลย
อืม
ยังไงคะ
ก็ใช้ได้เลยครับแต่ผมว่าน่าจะเผ็ดอีกนิดนึงเพราะชอบเผ็ด
ถ้าชอบเผ็ดก็เติมไปได้เพราะว่าจริงๆเวลาทานกับเฟรนช์ฟรายมันจะออกเผ็ดๆหน่อยนะ
ฮะ
จะได้แบบไม่เลี่ยนนะคะ
นี่ครับ ใช่ครับเพราะถ้าเราทำซอสอันนี้นะฮะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ เคชชับเลยนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ก็ได้ซอสแล้วนะครับ ทีนี้เฟรนช์ฟรายเนี่ย เราจะไปปรุงแต่งมันหน่อย ให้มันมีความ อร่อยขึ้นนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ เอามันลงไปทอดใหม่นะครับ
ค่ะ
ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับน้ำมันมะกอกก็ได้น้ำมันพืชก็ได้นะครับแล้วแต่ที่มีนะครับ แต่ที่ร้านเรานะครับเฟรนช์ฟรายเราเนี่ย เราจะใช้มันเป็ดทอด นะฮะ โอเคเรามีเชดดาร์ชีสนะครับซึ่งเราขูดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาลงไปนะครับให้มันละลาย เราต้องการจะให้มันละลายแล้วเราก็เอาเฟรนช์ฟรายเอาลงไปคลุก นี่นะครับ
โอ้น่าทานเลยทีเดียวนะคะหรือถ้าใครเป็นแบบว่า cheese lover พวกนี้โอ้โห
นะฮะ
อันนี้ น่าลองจริงค่ะ
นะฮะแล้วก็เรามี พาปริก้านี่นะครับพาปริก้าก็คือคล้ายๆพริกไทยแดงนะครับ โรยลงไปนะครับ ง่ายๆเลยครับ จับไฟเลยนะครับเพราะชีสมันละลายเร็วมากครับ นะฮะนี่
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
ติดเป็นผนึกเลยนะครับ ก็เอา นี่ร้านซอส
เทลงไป นี่
ง่ายมากเลย
คือจะเปลี่ยนเฟรนช์ฟรายที่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะ
อ่ะต้นหอม
นี่
<laughs> โรยนิดหนึ่งเพื่อความอร่อยและสวยงาม
ดูมีสีสันขึ้นมาทันทีนะคะ
นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูพิเศษนะคะจากคุณเอสค่ะนี่คือเมนู
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
คลุกชีสกับ ranch sauce ครับ
โอ้โหเนี่ยค่ะเมนูพิเศษนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำเองได้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมค่ะอยากจะมาทานที่ร้านล่ะคะคุณเอส มาง่ายๆที่นี่
ครับ Witches Oyster Bar and Restaurant ครับซอยร่วมฤดีครับ
นะคะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะคุณเอส
เราเปิดตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงตีหนึ่งครับ
โอ้โหซึ่งที่ร้านนี้ค่ะเขามีเมนูแนะนำอีกหลากหลายเมนูเลยค่ะที่น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะก็สามารถมาทานที่ร้านได้นะคะหรือว่าอยากจะทำเมนูเด็ดทานเองที่บ้านนะคะก็นี่เลยค่ะติดตามรายการของเรานะคะกันได้ค่ะเราจะมีเมนูเด็ดมาบอกต่อกันอย่างนี้ทุกสัปดาห์เลยแหละค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณเอสนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
Wish Oyster Bar and Restaurant ค่ะขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี ค่ะซึ่งในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมีเมนูแนะนำนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ลองทำแล้วก็ติดตามชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้จิ๊กและคุณเอสค่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ